ก็เสร็จกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับทำธุระ ไปเวชระเบียนที่โรงพยาบาลนครพิงค์นะฮะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางออกจากลานจอดรถ ซึ่ง เป็นลานจอดรถแบบ จอดริมรั้วนะฮะ ขณะนี้เวลา สิบนาฬิกานะครับ สี่สิบเก้านาทีนะฮะ ตรงนี้จะเป็นวันเวย์นะครับ ก็ตรงยาวอย่างเดียวเลยนะฮะ ไปทะลุ ถนน เลียบคันคลองชลประทานนะฮะ เมื่อกี้ประตูที่เราเข้าไปก็จะเป็นประตูด้านข้างนะฮะ ใกล้ๆกับโรงอาหารหรือว่าแฟลตหมอนะครับ หรือว่าอาคารผู้ป่วยใน สิบสาม นะฮะ หรือว่าตึกเขียวนั่นเอง ด้านหลังนะฮะ หลายคนอาจจะรู้จักในนามห้วยตึงเท่านะครับ ตรงนี้จะเป็นบ้านพักสวัสดิการกองทัพบกนะฮะ มูลนิธิขาเทียม สถาบันพัฒนาการเด็กราชนครินทร์นะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปนะฮะ ท่านใดอยากจะให้ไปรีวิวโรงพยาบาลไหนนะครับ ที่จอดรถเป็นอย่างไรนะฮะ ก็เมนมาได้นะครับ มีโอกาสได้ไปทำธุระก็จะ ถ่ายคลิปนะครับ เก็บไว้เป็นเกร็ดความรู้นะฮะ เผื่อบางท่านบางคนนะครับ จะต้องเดินทางมา จะต้องมาส่ง พ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับ มาใช้บริการโรงพยาบาลนะฮะ ก็จะได้เตรียมตัว เตรียมตัววางแผนนะฮะ เตรียมตัวเดินทางได้ถูกนะครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ